อ้าว อาหารเช้าซีหมด ไปหาซื้อเลยดีกว่า พี่ครับพี่ครับพี่มีอาหารเช้าซีโง่ไหมครับ
อาหารเช้าซีโง่ไม่มีให้ขายครับ เขาไม่ขายที่นี่แล้วครับ
แต่พี่เคยขายแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้พี่กำลังเอาอยู่ เมื่อวันตอนนั้นฉันก็ขับมอเตอร์ไซค์เพื่อจะซื้อของเพื่อขายของอย่างนี้แต่ก็บังเอิญตอนนั้นพี่ไปเจออาหารเช้าซีเรียลโง่แบบรสใหม่อยู่แต่ก็บังเอิญว่ามันมีอาหารเช้าซีเรียลโง่ที่ตั้งทิ้งไว้อยู่แต่ยังมีป้ายคำเตือนเขียนว่าห้ามเอาอาหารเช้าซีเรียลโง่ไปครอบครองเด็ดขาดแต่ถ้าคุณอยากจะได้ก็คุณแค่จัดการพวกเราซะก่อนผมก็สงสัยว่ามันก็มีตัวอะไรเฝ้าอยู่แน่
พี่ครับพี่ครับแต่พี่ได้ยังครับ
อยากจะไม่ได้หรอก แต่ตอนที่ผมจะหยิบไปแล้วมันก็มีตัวอะไรมาจากฉันอยู่มาปาไม่ใส่หน้าฉันเมื่อครั้งที่หนึ่ง
Stop posting about baller.
แล้วครั้งที่สอง
Baller.
แล้วครั้งที่สาม
Baller.
แล้วนี่คิดว่าไง เอาเฮ้ยหนูไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วทีนี้ผมจะหาอาหารเช้าที่อีกโง่ยังไงหรอวะเอ้ยเดี๋ยวนั่นใช่หรือเปล่า ถ้ามันไม่อยู่ในบ้านของเราอ่ะ เฮ้ย เก็บไว้เอากินดีกว่า หนึ่งวันต่อมา พี่ครับพี่ครับ
อ้าวหนูมาเหรอเฮ้ยทำไมหนูไม่สภาพแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย อ้าว
พี่ครับพี่ครับพี่ฝันไปอยู่เหรอครับ
โอ้ หนูว่าหนูกลายเป็นเด็กไวรัสซะอีกเอ้ยเดี๋ยวหนูได้อาหารเช้าซีเรียลโง่แล้วเหรอ
ใช่ครับพี่แต่ผมยังไม่กินเลยครับ
หนูกินยังอ่ะ
เพราะนี่เป็นวันหยุดครับ
อ๋อ ถ้าหากนายกินวันหยุดก็นายอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะหนู
โอเคครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ฮ่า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  แดกแม่งดีกว่า อย่างน้อยหนูไม่ต้องการอาหารเช้าซีเรียลโง่หรอก
กูโดนปล้นแน่เลยว่ะ พี่ครับมาดูตรงนั้นสิทำไมผู้ใหญ่ถึงกินอาหารซีเรียลโง่ๆถึงกลายเป็นแบบเนี้ย
หยุดนี่คือเก้าอี้ตำรวจ โอ้ถ้าหากใครเป็นผู้ใหญ่กินอาหารเช้าซีเรียลเป็นของเด็กแล้วก็กลายเป็นซอมบี้เลยนะ
อ้าวแต่เราก็คือเด็กใช่ไหมเราสามารถกินได้ใช่ไหม
ใช่
走れソリよ風のように。
อย่างไรก็ตามว่า ถ้าผู้ใหญ่กินซีเรียลเด็กโง่ๆคุณจะกลายเป็นซอมบี้ทันที แต่ถ้าเกิดเด็กธรรมดากินซีเรียลเด็กโง่แบบวันหยุด คุณอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนเซต้ากินซีเรียลเด็กโง่ๆไม่รู้
มันมายังวะ ไม่มาเลย Rancherian
走れソリよ風のように月見原を。
เฮ้ย มาแล้ว